ทหารพลร่มของยูเครนกองพลที่ เจ็ดสิบแปด จับกุมชาวอิตาเลียนที่ไปเป็นทหารช่วยกองทัพรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทหารพลร่มกองพลที่ เจ็ดสิบแปด ของยูเครนได้ทำการจับกลุ่มชาวอิตาเลียนที่ไปเป็นทหารช่วยกองทัพรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบในยูเครน ตามการรายงานได้ระบุว่าชาวอิตาเลียนคนนี้ไปทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งในซามาราประเทศรัสเซีย แต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ชายชาวอิตาเลียนคนนี้ก็เข้าร่วมกองทัพรัสเซีย เขามีชื่อว่าจิอันนี่เซนนี่ ไม่มีการรายงานว่าจิอันนี่เซนนี่นั้นไปเข้าร่วมกองทัพรัสเซียโดยความสมัครใจหรือว่าถูกเกณฑ์ไป แต่ในเวลานี้จิอันนี่เซนนี่นั้นอยู่ในการควบคุมดูแลโดยทหารยูเครนครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานด้วยว่า ในพื้นที่สมรภูมิใกล้ๆกับตอเรส ในภูมิภาคโดเนต การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด กองทัพรัสเซียได้ส่งหน่วยจู่โจมเข้าไปทำการโจมตีกลุ่มทหารยูเครน ในพื้นที่ใกล้ๆกับตอเรส แต่ในขณะที่หน่วยจู่โจมของกองทัพรัสเซียบุกโจมตีทหารยูเครนนั้น ทหารยูเครนได้ทำการสกัดกั้น เป็นเหตุให้ทหารรัสเซียถูกทำลาย ดังนั้นทหารรัสเซียจึงได้มีการส่งกำลังเสริมเข้าไป เพื่อที่จะทำการโจมตีฐานของทหารยูเครนต่อไป การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ ในพื้นที่คูราคอฟนั้นตามการรายงานจาก Deep State ได้รายงานว่าเวลานี้คูราคอฟอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียแล้ว หลังจากที่มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทหารยูเครนสังกัดทหารพลร่มกองพลที่ แปดสิบสอง ได้ยกกำลังพลเข้าไปทำการโจมตีฐานของทหารรัสเซีย ในพื้นที่หมู่บ้านปริสโน แคว้นคูช ประเทศรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าทหารพลร่มกองพลที่ แปดสิบสอง ของยูเครนได้ยกกำลังพลบุกเข้าไปยังปริสโน จากทางทิศตะวันตกและทางทิศใต้ของหมู่บ้านสำหรับจำนวนทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งไปช่วยกองทัพรัสเซียในแคว้นคูชรัสเซียนั้น ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่ามีทหารเกาหลีเหนือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายส่งเข้าไปในพื้นที่แคว้นคูชและแคว้นอื่นๆที่อยู่ใกล้กันเพื่อไปช่วยกองทัพรัสเซีย โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนได้กล่าวต่อที่ประชุมรัมสเตน ที่จัดขึ้นในเยอรมัน เซเลนสกี้ได้บอกว่า ในช่วงที่ผ่านมาทหารเกาหลีเหนือได้มีการสูญเสียกำลังพลไปแล้วจำนวนประมาณ สี่พัน นาย ทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรวมแล้วประมาณ สี่พัน นาย นับตั้งแต่ที่ เกาหลีเหนือได้ส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการสู้รบกองทัพยูเครนในแคว้นคูชรัสเซีย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียว่า อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายหลายเมืองในรัสเซียครับ เช่นในพื้นที่โนโวรอซิส ในพื้นที่คราสโนดา และในพื้นที่รอสตอฟ ตามการรายงานได้ระบุว่า เสียงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นคาดว่าคงจะเป็นการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับ แต่หลังจากนั้นก็มีรายงานด้วยว่ามีเสียงระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นด้วย เสียงระเบิดที่รุนแรงนั้นไม่ได้มีการอธิบายว่ารุนแรงแค่ไหน แต่ชาวบ้านได้บอกว่ามีเสียงระเบิดเสียงดังเกิดขึ้น ก็คงจะเป็นเสียงที่แตกต่างจากการที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพุ่งทะยานกระทบกับ อากาศยานไร้คนขับครับ ดังนั้นระดับความดังของเสียงก็คงจะแตกต่างกัน ชาวบ้านนี่ก็ เข้าใจสังเกตนะครับ เอาหูจดจ่อฟังว่ามีเสียงอะไรเกิดขึ้น หูของคนนี่ก็สามารถแยกแยะได้นะครับว่าเสียงดังเสียงเบาแค่ไหน ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ในฝั่งของประเทศรัสเซียนั้น กองทัพรัสเซียได้มีการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนหลายลำครับ แต่ยังไม่มีการรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนนั้นได้พุ่งทะยานกระทบเป้าหมายใดๆหรือไม่ มีรายงานเพียงแต่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้ทำงานสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครน ในคราสโนดานั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่เมืองอนาปาในคราสโนดาและพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โนโวรอซิส ที่โนโวรอซิสนั้นตามการรายงานได้ระบุว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณท่าเรือของกองทัพรัสเซีย ในช่วงที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้เคลื่อนย้ายเรือรบหลายลำออกจากพื้นที่แหลมไครเมียออกจากเซวัสโตปอลเข้าไปยังโนโวรอซิส กองเรือทะเลดำของกองทัพรัสเซียได้เคลื่อนย้ายจากแหลมไครเมียไปยังโนโวรอซิสครับ แต่ในพื้นที่แหลมไครเมียนั้นยังคงมีเรือรบจำนวนหนึ่งของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่ และนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าโดรนกามิกาเซ่ของยูเครนยังได้พุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่แหลมไครเมียเช่นในพื้นที่เยฟปาโตเรียในพื้นที่จังคอยและซิมเพโรโฟ ส่วนในพื้นที่ใกล้ๆสะพานเคิร์ชนั้นก็มีรายงานว่ามีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าไปยังที่นั่นด้วยจึงทำให้รัสเซียได้มีการสั่งปิดสะพานด่วน ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงในเมืองจังคอยส่วนเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียก็ได้บินออกจากสนามบินเบลเบกในแหลมไครเมียคาดว่าคงจะต้องรีบบินออกไปก่อนกันไว้ก่อนครับถ้าเกิดว่ายูเครนใช้มิสไซล์เนปจูนยิงโจมตีเข้าไปในระหว่างที่มีการใช้โดรนคามิกาเซ่ก็จะทำให้เกิดความเสียหายแก่อากาศยานของกองทัพรัสเซียก็เป็นไปได้ดังนั้นกองทัพรัสเซียก็คงจะต้องมีการนำเครื่องบินรบบินออกจากสนามบิน นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยังได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงในแคว้นคุชและในโวโรเนสด้วย ฝ่ายรัสเซียได้ออกมารายงานว่า รัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้จำนวน แปดสิบห้า ลำ และมีรายงานด้วยว่าในเช้าวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่สนามบิน สนามบินคาซาน และสนามบินอุลยานอฟ และสนามบินนิชนีคามา การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า แปดหมื่นหกพันห้าร้อย นาย เสียกำลังพลเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นายเมื่อวานนี้ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพการสู้รบกันในแคว้นคุชรัสเซีย ในพื้นที่การสู้รบแห่งหนึ่ง ทหารรัสเซียพยายามที่จะส่งกำลังพลเดินเท้าเข้าไปเพื่อที่จะเปิดฉากปะทะกับทหารยูเครน แต่ก็ถูกทหารยูเครนเขาทำการสกัดกั้นครับ เนื่องจากในแคว้นคุชในรัสเซียนั้นเป็นสนามรบในบ้านของรัสเซียครับ ที่นั่นมีทหารรัสเซียจำนวนมาก แต่ว่ากำลังพลส่วนมากของกองทัพรัสเซียนั้นอยู่ในยูเครนครับ กองทัพรัสเซียได้ รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือ โดยที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยรัสเซียในแคว้นคุช แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าเกาหลีเหนือถูกส่งไปในยูเครน เวลานี้มีรายงานเพียงแต่ว่าเกาหลีเหนืออยู่ในแคว้นคุชรัสเซีย แต่ว่าในแคว้นคุชรัสเซียนั้นมีทหารรัสเซียจำนวนมากครับ ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่ามีประมาณ สองถึงสาม หมื่นนาย ที่มาคอยต้านการรุกคืบของทหารยูเครนและคอยที่จะผลักดันทหารยูเครนให้ถอยร่นกลับเข้าไปยังยูเครน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปในคูชรัสเซีย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ